ขั้นตอนในการประมาณค่าความไม่แน่นอนในการวัดนะครับนะผมแบ่งออกเป็น 5 ขั้นตอนนะครับ นะซึ่งขั้นตอนที่ 1 จะเป็นการหา Uncer Type A นะครับนะ Type A Uncertainty นะที่นะเป็นหนึ่งในแหล่ง Uncer นะแหล่ง Uncer มี 2 แหล่งมี A กับ B นะครับนะขั้นตอนที่ 1 ก็จะเป็นการหา Uncer Type A นะครับซึ่ง Uncer Type A นะครับมันจะเป็นการหานะครับค่าเฉลี่ยของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับนะหรือเราจะนำผลการทดสอบผลการวัดนะครับ ผลการทดสอบซ้ำผลการวัดซ้ำของเรานะครับ มาคำนวณในส่วนของ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับนะแล้วก็เอามาหารด้วยจำนวนที่เราวัดนะครับนะแล้วเราเรียกว่าการหาค่าเฉลี่ยของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับหรือ Uncertainty Type A นะครับนะซึ่งจะให้ระดับความเชื่อมั่นอยู่ที่ 68% นะครับ นะ หลังจากนั้นครับขั้นตอนที่ 2 ซึ่งถือว่าเป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญนะครับ แหล่ง Uncer Type B นะที่มาจากปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องในการทดสอบในการสอบเทียบของเรานะครับที่เรียกว่า systematic error นะครับซึ่งคุณต้องหาให้ได้นะครับว่า นะครับ Uncer Type B ของคุณมันมาจากไหนบ้าง อาจจะมาจากตัวเครื่องมือที่เราใช้ในการทดสอบที่เราใช้ในการวัดตัว reference ต่างๆ CRM นะครับ นะหรือในส่วนของ ค่า accuracy นะครับที่ผู้ผลิตแนะนำมานะครับหรือค่า drift นะครับการเลื่อนค่า จากการสอบเทียบของแต่ละปีนะครับนะซึ่งคุณจะต้องพิจารณาให้ได้ว่าแหล่ง Uncer Type B ของคุณมันมาจากไหนบ้างนะซึ่งคุณอาจจะเขียนเป็น ตัวผังก้างปลานะครับเพื่อที่จะชี้บ่งนะปัจจัยต่างๆว่ามันมีจากแหล่งไหนบ้างนะครับแล้วก็ทำการพิจารณาว่าแหล่งใดที่มันมีผลต่อ ความไม่แน่นอนนะครับ <coughs> คุณก็จะต้องนำมานะคำนวณเป็นแหล่ง Uncer Type B นะซึ่ง แหล่ง Uncer Type B นะครับ ในเรื่องของ รูปแบบการแจกแจงนะครับนะหรือระดับความเชื่อมั่นนะครับ จะไม่เท่ากันนะครับ บางแหล่งก็ อาจจะเป็นนะครับ 68% บางแหล่งก็อาจจะเป็น 95% บางแหล่งก็อาจจะเป็น 100% นะครับ รูปแบบการแจกแจงเนาะ นะซึ่งนะฮะ คุณจะต้องปรับนะครับ นะปรับให้ทุกแหล่งนะเป็น 68% นะครับหมายความว่า Uncer Type B นะครับ Uncer Type B ที่คุณจะปรับนะครับ มันมาจากสมมุติว่ามาจากหลายๆแหล่งนะครับแต่แหล่งอ่ะก็จะมีระดับความเชื่อมั่นที่แตกต่างกันนะคุณต้องปรับทุกแหล่งให้เป็น 68% เนื่องจากว่า ในขั้นตอนที่ 3 ครับ เราจะมีการรวมนะรวม uncer รวม uncer A นะกับ uncer B นะครับ รวม A กับ B เนาะ ซึ่งนะฮะจะต้องปรับทั้งสองแหล่งให้เป็น 68%ก่อน เนื่องจากว่าอะไรฮะเนื่องจากว่า uncer type A มันรายงานอยู่ที่ 68%ดังนั้นการรวม uncer นะครับ ในทางสถิติจะต้องปรับให้เป็นระดับความเชื่อมั่นเดียวกันก่อนนะก็คือปรับ B ให้เป็น 68 ก่อน เพื่อที่จะรวมกับ A นะครับนะดังนั้นในขั้นตอนที่ 3 นะครับก็จะเป็น uncer type A บวกกับ B นะครับที่ระดับความเชื่อมั่น 68%นะครับ แต่ทีนี้นะครับ มันจะมีอีกประเด็นหนึ่งนะฮะซึ่งส่วนใหญ่จะเกิดกับแลบทดสอบนะครับ นั่นคือ นะแหล่ง uncer นะแต่แหล่งที่เราได้มาเนี่ยบางทีหน่วยการวัดนะครับ มันเป็นคนละหน่วยกันนะ unit ของมันนะฮะเป็นคนละหน่วยกันนะอย่างเช่นสมมติ ในการทดสอบของคุณนะครับ ตัวเครื่องมือหลักที่คุณใช้ในการ test นะครับ คุณวัดในเรื่องของ pressure เนาะเรื่องของไอ้ค่าความดันต่างๆนะครับ ซึ่งหน่วยอาจจะเป็น กิโลกรัม force นะหรือเป็น PSI นะหรือเป็นบาร์นะครับนะหรือเป็นเมกะปาสคาลนะครับ อันนี้คือหน่วยความดันเนาะ <coughs> นะซึ่งในส่วนในการทดสอบค่าความดันของคุณนะฮะนะในขั้นตอนการ test เนี่ยคุณอาจจะมีในเรื่องของการชั่งน้ำหนักนะคุณต้องเอาตัว product ของคุณนะมาทำการชั่งน้ำหนักนะซึ่งคุณใช้ตัวเครื่องชั่งด้วยนะครับ เครื่องชั่งนะหน่วยเป็นนะฮะหน่วยเป็น เมตรใช่ไหมครับหน่วยเป็นมิลลิโทษที เครื่องชั่งครับหน่วยเป็น กิโลกรัมนะครับนะหน่วยเป็นปอนด์นะต่างๆนะครับ ซึ่งบางทีหน่วยการวัดของทั้งสองหน่วยเนี่ย เราไม่สามารถที่จะมาแปลงเป็นหน่วยเดียวกันได้ นะแปลงจากน้ำหนักมาเป็นอุณหภูมิไม่ได้ แปลงจากอุณหภูมิมาเป็นน้ำหนักไม่ได้ แปลงจากความยาวมาเป็นอุณหภูมิไม่ได้ แปลงจากอุณหภูมิมาเป็นความยาวไม่ได้ ดังนั้นปัญหาอย่างหนึ่งของงานทดสอบคือหน่วยของ Type B นะครับ บางหน่วยมันเป็นคนละหน่วยกัน และไม่สามารถที่จะแปลงเป็นหน่วยเดียวกันได้นะครับเนาะถ้าแปลงเป็นหน่วยเดียวกันได้เนี่ยก็จะใช้ค่า CI ในการแปลง นะแต่ถ้าไม่สามารถที่จะแปลงเป็นหน่วยเดียวกันได้ครับ คุณจะต้องทำนะในส่วนของ Type A และ B ของคุณครับ ให้ไม่มีหน่วยวัดนะครับคุณดูข้อที่ 32 นะ 32 นะเป็นการรวม uncer นะครับ ในกรณีที่ ไม่มีหน่วยวัดนะครับ มันจะมี 2 อย่าง กรณีเป็นมีหน่วยวัดนะหรือเป็นหน่วยวัดเดียวกัน สามารถที่จะแปลงหน่วย เป็นหน่วยเดียวกันได้ กับกรณีที่ ไม่สามารถที่จะแปลงเป็นหน่วยเดียวกันได้ครับ คุณจะต้องทำทุกตัวให้ไม่มีหน่วยวัดนะครับ นั่นคือจะมีแค่ตัวเลขนะโดดๆเลยนะครับ แต่หน่วยการวัดไม่มีนะเพื่อที่จะเอามารวมกันก่อน เอา A กับ B มารวมกันก่อนครับนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ขั้นตอนที่ 4 เมื่อรวมกันแล้วเนี่ย มันจะอยู่ที่ 68%ใช่ไหมครับ แต่การรายงานนะครับ อย่างที่อาจารย์อธิบายไปตั้งแต่เช้าเนาะ การรายงานเนี่ยเราจะรายงานอยู่ที่ 95%นะครับ ซึ่งคุณต้องหาค่า K factor นะครับ ค่า K factor นะโดยทั่วไปนะฮะเรามักจะเข้าใจนะครับว่าค่า K เนี่ยจะเท่ากับ 2 นะครับ ค่า K เนาะนะค่า K เท่ากับ 2 นั่นคือเอา uncer ได้มาเท่าไหร่ เอามาคูณ 2 เพื่อขยายเป็น 95 นะครับ แต่ที่จริงแล้วนะครับ ค่า K นะครับ อาจจะไม่เท่ากับ 2 เสมอไปนะครับ ค่า K นะครับ ไม่ใช่ว่าจะได้เท่ากับ 2 เสมอไปนะครับ ค่า K หาได้จากไหน หาได้จากการเปิดตารางนะฮะ ตาราง T distribution นะครับนะตาราง T ตัวเนี้ยมันจะเป็นตารางที่นะจะระบุค่า K นะครับ ซึ่งบางทีค่า K ของคุณอาจจะเป็น 2.00 นะ 1.8 1.9 ก็ได้นะครับนะค่า K อาจจะไม่ใช่เท่ากับ 2 เสมอไปนะครับ เราต้องดูที่ตารางนะ แล้วตารางตัวนี้นะครับ หาได้จากไหน การที่จะมาเปิดตารางตัวนี้ครับ คุณจะต้องคำนวณนะครับ คำนวณค่า effective degree of freedom นะครับ ซึ่งไอ้ค่า effective degree of freedom ตรงนี้ในข้อที่ 4.1 ตรงนี้นะฮะ จะเป็นตัวเลขที่เราจะนำมาเปิดหาค่า K ในตาราง T นะครับ ดังนั้นค่า K นะครับ ไม่ใช่ว่าจะมีค่าเท่ากับ 2 เสมอไปนะครับ มันมีที่มาที่ไปนะครับ โอเค หลังจากนั้นขั้นตอนที่ 5 ครับ ขั้นตอนที่ 5 นะเมื่อคุณขยายเป็น uncertainty ที่ 95%แล้วครับ คุณต้องมีการรายงานผลนะครับ ทีนี้ นะถ้าเป็นในเคสที่ ไม่มีหน่วยวัดนะครับนะอย่างที่อาจารย์อธิบายเมื่อกี้เนาะบอกว่าที่อาจารย์บอกว่าเราเอามารวมกันเป็น 68%แต่ไม่มีหน่วยวัดนะครับ แล้วก็เอามาขยายเป็น 95%ซึ่งเป็น uncer ที่ยังไม่มีหน่วยวัดนะครับ ดังนั้นในส่วนของการรายงานผลในข้อที่ 5 ครับ จะต้องมีการนะฮะ ปรับ ให้มีหน่วยวัดก่อนนะครับ หน่วยวัดนะ ความหมายคือถ้าเป็น uncer ที่ไม่มีหน่วยวัดนะครับ ในการรายงานในข้อที่ 5 เนี่ย คุณจะต้องปรับให้มันมีหน่วยการวัดก่อนนะครับ ให้มันมี unit ก่อนนะเพราะในการรายงาน uncer เนี่ย เราจะต้องรายงานที่มีหน่วยวัดด้วย หน่วยวัดก็คือเป็นหน่วยเดียวกับที่จะรายงานในส่วนของผลการ ทดสอบหรือผลการสอบเทียบนะครับที่ให้ลูกค้านะครับ โอเคนี่คือขั้นตอนโดยภาพรวมนะครับของการประเมิน uncertainty นะครับ 5 ขั้นตอนนะจะยากสุดก็จะเป็นขั้นตอนที่ 2 นะครับ การหาแหล่ง uncer type B นะครับ อ่ะนี่คือรูปแบบของนะ uncer type A กับ B นะครับนะ Type A ก็อย่างที่บอกครับมาจากการหาค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานจากการวัดซ้ำครับ ส่วน Type B นะครับก็มาจากแหล่งต่างๆ ที่เราเรียกว่า System นะ Error นะครับ ซึ่งคุณอาจจะเขียนเป็นผังก้างปลานะครับนะเพื่อที่จะระบุมาครับว่าแหล่ง uncer type B มาจากไหนบ้างนะครับนะ แต่ถามว่าจำเป็นต้องเขียนผังก้างปลาทุกครั้งไหมก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ เราก็สามารถที่จะประเมินได้ว่า uncer type B มาจากไหนบ้างนะครับโอเค อ่ะทีนี้เรามาดู Type A ก่อนนะครับ Type A นะครับ Type A จำไว้เลยนะฮะเป็น uncer ที่มาจากการวัดซ้ำนะครับนะมาจากการวัดซ้ำนะ การวัดซ้ำนะครับ หรือจากการทดสอบซ้ำเนาะ จากการวัดซ้ำหรือจากการทดสอบซ้ำนะครับ แต่ถ้าสมมติเป็นการทดสอบแบบทำลายนะนั่นคือเราทดสอบได้แค่ครั้งเดียวทำซ้ำไม่ได้ คุณก็สามารถที่จะเก็บข้อมูลนะครับนะสมมติ product คุณเป็นการ test ทำลายเนาะ แล้ว คุณจะต้องมีการประเมิน uncer นะครับ คุณก็สามารถที่จะเก็บนะผลการทดสอบซ้ำของคุณนะฮะ สัก10ซ้ำนะฮะ10รอบก็ได้ครับเนาะก็คือเก็บไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้จำนวนข้อมูลครบนะครับนะซึ่งในการทดสอบซ้ำนี้นะฮะในข้อกำหนดบอกว่า ไม่ควรต่ำกว่า4ซ้ำนะครับนะไม่ควรต่ำกว่า4ซ้ำนะครับ นะซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยก็จะนิยมเท่าไหร่ครับนิยมที่10ซ้ำนะครับ10ซ้ำนั่นคือคุณทำการทดสอบนะฮะ10ซ้ำขึ้นไปนะครับนะหรือทำการสอบเทียบนะครับ10ซ้ำนะครับแต่ไม่ควรต่ำกว่า4ซ้ำนะครับไม่ควรต่ำกว่า4ซ้ำนะครับ โอเคนะทีนี้มาดูนะครับว่าในส่วนของการประเมิน uncer type A นะครับ <coughs> มันมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ <coughs> อันนี้อาจารย์ให้เป็นเลขหนึ่งเนาะ เลขหนึ่งก็คือการหาค่าเฉลี่ยครับ x bar ครับ นะ uncer type A นะครับ อย่างที่บอกครับมาจากการวัดซ้ำหรือจากการประเมินซ้ำจากตัวอย่างที่เรามีการเก็บไว้นะครับนะหรือจากการ สอบเทียบซ้ำในส่วนของเครื่องมือวัดนะครับนะซึ่งนะครับ ในการวัดซ้ำของเรานะครับ อย่างน้อยก็ไม่ควรต่ำกว่า 4 ซ้ำนะครับนะหรือสัก 10 ซ้ำขึ้นไปก็จะดีมากนะครับนะอันดับแรกเลยคุณต้องมาหาค่าเฉลี่ยก่อนนะครับว่า ในส่วนของค่าเฉลี่ยนะจากการวัดซ้ำของเรานะครับ ได้ค่าเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือค่าเฉลี่ยเนาะสูตรง่ายๆครับตรงนี้เนาะ นะสูตรที่2ครับหลังจากที่เราได้ค่าเฉลี่ยแล้วนะครับคุณต้องมาหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ standard deviation นะครับหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน SD นะ ซึ่งส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานครับมันก็จะมีอยู่2สูตรนะครับ สูตรที่1นะ summary xi ลบ x bar นะครับยกกำลังสอง square root หารด้วย n นะครับ กับสูตรที่2นะ เหมือนกันเลยฮะผลรวมเหมือนกัน summary xi ลบ x bar ยกกำลังสอง นะฮะ square root หารด้วย n ลบ1นะครับ อ่ะสังเกตเนาะ ผมให้เป็น2 2.1 กับ 2.2 นะครับสองสูตรนี้มันต่างกันยังไงนะสูตร 2 1 ครับมันหารด้วย n ส่วนสูตร 2 2 ครับมัน n ลบ1ครับมันต่างกันตรงที่จำนวนในการวัดซ้ำนะครับถ้าคุณวัดซ้ำตั้งแต่200 ครั้งขึ้นไป คุณต้องใช้สูตรนี้แต่ถ้าไม่เกินนะไม่ถึง200 ครั้งครับให้คุณใช้สูตร 2.2 นะซึ่งของเราเองวัดซ้ำแค่เท่าไหร่ครับ4ถึง10 ซ้ำถูกไหมฮะ4ถึง10 ซ้ำเนาะ ซึ่งดังนั้นนะฮะคุณต้องใช้สูตร 2 2 นะครับสูตรนี้นะ นั่นคือนะครับหารด้วย n ลบ1นะครับสูตรการหา SD นะครับ ทีนี้สูตรในส่วนของการหา SD นะครับถ้าคุณใช้ Excel ในการคำนวณนะ ถ้าคุณใช้ Excel นะครับ ถ้าคุณใช้ Excel เนาะExcel นะครับ มา Excel ถ้าเป็น Excel นะครับ ให้คุณพิมพ์คำว่าเท่ากับนะและพิมพ์คำว่า S T D E V นะครับมาจากคำว่า standard deviation นะครับแล้วก็วงเล็บเปิด แล้วก็ลากตัวเลขที่เราจะคำนวณเข้าไปนะครับวงเล็บปิดแล้วก็กด enter นะฮะ ตัวเลขส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน SD ก็จะ ออกมาทันทีนะครับนะแต่ถ้าคุณจะ ใช้เครื่องเลขก็ได้เหมือนกันครับแต่จะใช้เวลาพอสมควรนะ Excel ดีกว่าครับพิมพ์คำว่า STDV นะครับแล้วก็ลากตัวเลขเข้าไปกด enter นะครับเราก็จะได้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ ของ ตัวอย่างที่เราทำการวัดซ้ำนะครับนะให้ใช้สูตร 2 2 นะครับ หลังจากนั้นครับ เราได้ x bar เรียบร้อย x bar เนี่ยหาเพื่อนะหาเพื่อที่จะมาคำนวณ SD ต่อนะครับหลังจากนั้นครับ2สูตรที่3ครับ สูตรที่3เนาะเราจะทำการหา Type A Uncertainty นะครับ นะนี่นะครับ เฉลี่ยมาตรฐานของค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของค่าเฉลี่ยครับ สูตรนี้เลย ซิกมาเท่ากับ SD นะครับหารด้วย square root n นะครับ อันนี้ก็คือ Type A Uncertainty นะครับ ที่ ระดับ ความเชื่อมั่น 68% นะครับ นี่นะ แล้วก็เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่านะครับในการวัดซ้ำของเรานะครับเราควรจะวัดนะครับกี่ซ้ำเป็นอย่างน้อยเนาะ นะฮะนี่ข้างล่างนี้เนาะการประเมินนะครับ ภายใต้ระดับความเชื่อมั่นที่พิจารณาควรวัดซ้ำ10 ครั้งหรือไม่ต่ำกว่า4 ครั้งนะครับ มีคำถามมานะครับ ขออนุญาตบันทึกวิดีโอได้หรือไม่คะ ได้ครับที่จริงอาจารย์บันทึกวิดีโอให้แล้วนะครับคือในคอร์สเนี้ยผมมีการบันทึกวิดีโอให้แล้วนะครับแล้วก็หลังจากที่จบคอร์สทางคุณออยนะฮะจะส่งลิงก์วิดีโอนะให้ทุกท่านเลยนะครับนะดังนั้นนะฮะถ้าคุณจะบันทึก ไปด้วยก็ได้ครับไม่ว่ากันนะหรือ จะรอ นะครับคลิปวิดีโอจากผมก็ได้นะครับนะเพราะว่าเดี๋ยว หลังจาก อบรมเสร็จนะครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้นะฮะคุณออยก็จะส่งลิงก์วิดีโอของคอร์สนี้ไปให้นะครับ ได้ครับผม อ่ะโอเคเนาะอ่ะนี่คือนะฮะ3สูตรที่เราจะหาในเรื่องของ Type A Uncertainty นะครับนะหาค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของค่าเฉลี่ยเนาะอันนี้คือชื่อของมันเนาะนะค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของค่าเฉลี่ยนั่นคือเอา SD มาหารด้วย square root n อีกทีหนึ่งนะครับ นะซึ่งเราจะใช้ผลการวัดซ้ำนะครับไม่ต่ำกว่า4ซ้ำนะหรือสัก10ซ้ำจะดีมากนะครับนะโอเคอ่ะทีนี้นะเดี๋ยวเราพวกเรามาลองคำนวณ Type A กันดีกว่านะครับ ลองคำนวณ Type A กันดีกว่านะครับเดี๋ยวอาจารย์จะเปิดเวิร์กช็อปให้นะครับ นะให้คุณคำนวณในหน้านี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเวิร์กช็อปให้นะครับแป๊บนึงนะฮะ ในส่วนของเวิร์กช็อป Type A นะครับถ้าคุณมีข้อมูลผลการวัดของคุณนะครับ นะคุณสามารถเอา ผลการวัดของแลบคุณนะฮะมาคำนวณ Type A ได้นะครับนะถ้ามีข้อมูลผลการทดสอบของเรานะทดสอบซ้ำที่เราเก็บค่าไว้หรือผลการสอบเทียบนะครับเอามาคำนวณ Type A ได้นะครับนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เวิร์กช็อปของอาจารย์ก็ได้นะครับนะเราจะได้เห็นภาพจริงด้วยนะครับ อย่างของอาจารย์นะครับ เป็นการทดสอบ flash point นะฮะ flash point คือทดสอบจุดวาบไฟนะครับนะอันนี้เป็นงานทดสอบเรื่องของน้ำมันเนาะ ทดสอบจุดวาบไฟตาม ASTM D93 นะครับ ซึ่งมีการ วัด เรื่องของอุณหภูมินะครับ ทั้งหมด 10 ครั้งนะครับนะ ท่านสามารถที่จะนำ นะครับงานจริงของคุณนะมาทำการวัดได้นะครับเนาะ n เท่ากับ 10 นะครับ ดังนั้นนะ Type A ที่เราจะหานะครับ คุณต้องหา Type A เนาะ A ครับ อ่ะหนึ่งคุณต้องหาอะไรฮะหาค่าเฉลี่ยก่อน สองนะครับ หา SD นะครับ สามนะครับ หาซิกมานะหรือ Type A นะครับ เท่ากับนะครับ SD หารด้วย square root n นะครับนะ ก็จะได้เป็น Type A นะครับ ที่ระดับความเชื่อมั่น 68%นะครับ อ่ะดังนั้นนะครับให้ทุกท่าน คำนวณ Type A ให้อาจารย์หน่อยนะครับ ว่าได้เท่าไหร่นะครับ อ่ะ15 นาทีนะครับนะ หาค่าเฉลี่ยเสร็จหา SD SD ก็ใช้นะครับ ถ้าเป็น Excel นะครับ เดี๋ยวอาจารย์เขียนให้รอบนึงถ้าเป็น Excel เนาะ ก็พิมพ์คำว่าเท่ากับ STDEV นะครับวงเล็บเปิดปึ๊บวงเล็บปิดนะคุณก็ นะ ดึงตัวเลขนะ เข้ามาใส่นะครับ กด enter ตูมเดียวออกเลยนะครับ อ่ะโอเคครับ 15 นาทีนะครับ คำนวณ Type A เนาะเอางานจริงมาประเมินได้นะครับ